สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ อ่าจะมาบอกคูปองนะครับ เป็นคูปองล่าสุดนะครับ รู้สึกจะเป็นคูปอง อ่าต้อนรับเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับ เดี๋ยวจะมากรอกกันเลยนะครับ อ่าคูปองอันนี้จะแจก เพชรหรือคริสตัลสองร้อย อันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามากรอกกันเลย อ่ะคูปองก็ จะมีดังนี้นะครับ อ่าคำว่า เราจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้เนาะนะครับ อ่าพิมพ์เล็กก็ได้ อ่า H A V E แล้วก็ A แล้วก็ N I C E แล้วก็ C H U S แล้วก็ E O แล้วก็ K นะครับ ก็จะมีตามนี้เนาะนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปกรอกกันได้นะครับ อ่าคูปองนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวรับก่อน อ่าก็จะได้สองร้อยเพชรนะครับตาอ่าตามนี้นะครับโอเคแคปหน้าจอไว้ก่อน อ่ะคูปองอันนี้นะครับ ที่จริงอ่ะกรอกได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนแล้วนะครับพอดีผมเพิ่งมาทำคลิปนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนคูปองเนี่ยจะหมดอายุนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเวลาสามทุ่มห้าสิบเก้าก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ใครที่เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมไป อ่ากรอกกันละกันนะครับ ก็ขออภัยเนาะพอดีผมเพิ่งเห็นคูปองนี้นะครับ เพราะตามจริงอ่ะคูปองออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนแล้วเนาะแต่พอดีผมเพิ่งมาเห็นในวันนี้นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ อ่าย้ำอีกทีนะครับ จะกรอกได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาสามทุ่มห้าสิบเก้านะครับ โอเค อ่ะใครที่กรอกแล้วนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ ใครที่กรอกแล้วก็ อ่ะก็โอเคนะครับ โอเค วันนี้ต้องเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ